กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับ Anime Spirits นะครับ ก็ไอ้นี้มันเป็นอ่าโหมด เอ เอฟ เค นะครับอ่าสำหรับรับของรางวัลตอนรอเกมเปิดนะครับ สูงสุด สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะ เพราะมันให้เพชรตรงนี้เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เอ้ย ไม่ใช่แปดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไม่ใช่นี่หว่าเก้าสิบสิบหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเจ็ดร้อย อันนี้ได้แม่เหล็กนะเนี่ย แม่เหล็กมันนะถ้าผมจำไม่ผิดแม่เหล็กมันสามร้อยนะเนี่ยสายฟรีนะ แนะนำให้มา on นะครับ on มาสัก สี่ประมาณสักให้ได้หกชั่วโมงก็ได้นะครับหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนะ เออถ้าใครบอกพี่ผมอ่าไม่สะดวก on ก็ทักมาหาพี่ที่ Facebook ได้นะครับ เนี่ยสิบสองชั่วโมงพี่คิดสักอ่า ยี่สิบบาทก็ได้ ยี่สิบบาทสิบสองชั่วโมงเนี่ย เอา ไอ ดี พัทอ่าทักมาที่เฟซแล้วก็อ่าทักมาบอกว่า on เกมหน่อยพี่สิบสองชั่วโมงนะเออเดี๋ยวพี่คิดยี่สิบบาท สะดวกอ่าง่ายๆง่ายๆหรือว่าช่วยๆกันเผื่อบางคนแบบไม่สะดวก on ในโทรศัพท์นะ ก็ ก็มีแค่น้ำยานะครับ น้ำยามีฉาดยี่สิบห้า เฮ้ยมีน้ำยา damage ด้วยอีกยี่สิบห้าโอ้มีแค่ห้าสิบเองโอเคห้าสิบไม่ ไม่เยอะมากแต่สนใจเพชรมากเลยอะสำหรับสายฟรีเนี่ย ได้แม่เหล็ก นะครับ แล้วก็ถ้าฟาร์มอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้ใส่ตัวเพิ่ม เออดีดีดี ส่วนตัวละครมีตัวละครธรรมดา ใช่ไหม Exclusive ไอ้นี่ตัวละครคือเพน ทำไมมีอวตารด้วยอ่ะ มีอวตารด้วยไอเนี่ยตัวเพนน่ะคือตัวตัวละครเขาเรียกว่าเป็นเป็นสัตว์นะครับ แต่อวตารนี่คืออะไรร่างสวมใส่เหรออันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเปิดก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดสี่ทุ่มนะ ไม่รู้ว่าเวลาจะเลื่อนหรือเปล่านะเนี่ยแต่ผม on ได้แล้วครับ ส่วนคนที่ดูคลิปอยู่แล้วแบบเอ้ยทำไมยัง on ไม่ได้เขากำลังอ่าเซตระบบอยู่นะครับ พอดีผมเป็น tester นะครับ เลยได้ on ก่อน แต่ยังไงก็ on ยี่สิบ ชั่วโมงผมผมก็ปิดนะ ผมไม่ on ต่อนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ไงก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ายังไงเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะมาอธิบายนะครับ ไปละเจอกัน